เป็น Toyota นะครับ Legender นะครับอ่าปลดล็อก สตาร์ท สวัสดีครับร้าน A-SOUND SHOP นะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Toyota All New Fortuner Legender นะครับผมตัว สองพันยี่สิบสอง มาอัปเกรดครับ ติดตั้งชุด Up Start นะครับผม ทำให้สตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มรีโมท แอล อี ดี หนึ่งตัว เพิ่มแอป จี พี เอส อีกหนึ่งตัวครับ ทั้งหมด สามสาม อย่างครับทำกล่องสตาร์ท ทำรีโมท แอล อี ดี แล้วก็ แอปมือถือนะครับผมอ่า ตัวนี้ก็สามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับ นี่นะครับ ก็ ก็จะลิงก์มาเป็นระบบ แคน bus แบบนี้เลยนะครับผม ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สมมติว่าเปิดประตูหลัง นี่ครับ อันนี้คือผ่านรีโมท แอล อี ดี ครับ แล้วก็ กดล็อกนะครับนี่ ล็อกรถ อันนี้เป็น Toyota นะครับ Legender นะครับปลดล็อก สตาร์ท นี่อันนี้คือ ผ่านรีโมท แอล อี ดี นะครับผม มันมืด อ่าแล้วก็สามารถสั่งดับได้นะครับ อืมแล้วก็ ผ่านตัว แอป จี พี เอส นะครับผมตัวนี้ก็ลูกค้าเพิ่ม อ่า ล็อกรถ กดล็อก แล้วก็ สั่งสตาร์ท อันนี้ผ่านแอปนะครับผม เป็นระบบ แคน bus นะครับ แล้วก็สามารถดู location ได้นะครับ ดูตำแหน่งได้ว่ารถวิ่งไปไหนมาไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ ผ่านตัวแอปมือถือได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรารอรอดาวน์โหลด พิกัดแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ดูตำแหน่งร้าน A-SOUND SHOP นะครับ นี่ คันนี้ก็ติดตั้งสามอย่างครับ ก็คือมีกล่องอัพก่อนนะ อ่าชุดกล่องอัพก็คืออยู่ในนี้นะครับ คือรีโมทแบบเนี้ยสองตัวครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเคสรีโมทมา แอล อี ดี หนึ่งตัว แล้วก็เพิ่มแอปมือถือนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งสตาร์ทและดับเครื่องได้นะครับ นี่อันนี้คือดับเครื่องแล้วนะครับ อ่ากดล็อก ล็อกรถ อ่า กดล็อก สตาร์ท นี่อันนี้คือผ่านรีโมทตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยคุณต้องใส่กล่องตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเพิ่มรีโมท แอล อี ดี ได้ แล้วก็เพิ่มแอป จี พี เอส ได้นะครับ นี่ก็เป็น Revo เอ่อ Fortuner Legender นะครับ สองพันยี่สิบสอง สั่งดับ อ่า เดี๋ยวผ่านรีโมท แอล อี ดี ดูอีกรอบนึงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นบางนะครับ ใส่เคสได้ลูกค้าเพิ่มเคสด้วยนะครับ สั่งสตาร์ทโอเค ไปดูในรถกันครับ ตั๊กคอยลองประตูให้หน่อย นี่นะครับ ร้อยนี่ลูกค้าเพิ่มเคสด้วยนะครับ สวยงาม นี่ก็เป็น โอเค เดี๋ยวเราดับนะครับ แล้วก็ลองระบบ พี ซี อี ครับ เดินใกล้มาที่ประตู เดินออกห่างนะครับ ตั๊ก โอเคเราก็เดินเข้าใกล้นะครับ นี่รถก็ปลดล็อกนะครับ เป็นระบบ keyless ปิดปิดเลยครับ แล้วก็สั่งสตาร์ทข้างนอกก็ได้นะครับ ไม่ต้องข้างใน โอเค เรียบร้อยครับ ส่งงานครับผม ปักใส่เคสให้พี่เขาหน่อย